ยิ่งฟังยิ่งเขิน พระเอกดัง เล่าความหมายตัวอักษร BL บนสร้อยคอมือแทนใจ ถือเป็นคู่รักสุดน่ารักอีกคู่ที่แฟนๆติดตามและคอยลุ้นเอาใจช่วยรักของทั้งคู่กันมากมาย สำหรับอาเล็ก ธีรเดช และโบว์ เมลดา ซึ่งยิ่งนานวันก็ยิ่งหวานขึ้น ล่าสุดหนุ่มอาเล็กก็โดนถามถึงสร้อยข้อมือสุดน่ารักที่ใส่ติดตัวตลอดเวลา ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าสาวโบเป็นคนทำให้เป็นสร้อยข้อมือที่มีตัวอักษรย่อ BL พร้อมเล่าความหมายแบบเขินๆว่า บี ก็โบไง แอล ก็เล็กไง น้องทำมาให้ ก็ใส่ตลอด แต่ถ้าถ่ายละครก็ถอด ก็น่ารักดีเอามาใส่คู่กัน